ครับผมนอกจากจะมีสินค้า ปลากระตักเค็มตากแห้งหรือเจบิลิหรือ จิงจังแล้วนะครับก็จะมี ที่สายบุรีก็จะมี หาดทรายครับอันสวยงามนะครับ เราไปเดินดูกันครับ ตามที่เคยบอกนะครับว่าอาชีพของพี่น้อง ชายฝั่งทะเลสายบุรีปะนาเร่นี่ก็คือ การทำอาชีพ ประมงชายฝั่งนะครับ ด้วยเรือขนาดเล็กนะครับ เราไปดู หาดทรายกันครับว่ามีความสวยงาม ขนาดไหนครับ นี่ครับ เรือของพี่น้อง นี่เรือใช้การอาจจะคันนี้อาจจะพังแล้วนะครับคันนี้ ลำนี้อาจจะพังนะครับพี่น้อง ดูครับดูครับพี่น้อง หาดทรายสะอาดนะครับอาจจะมีเศษไม้บ้างนะครับ นี่คือชายทะเลอำเภอสายบุรีครับ ตำบลบางเก่า อำเภอสายบุรีครับ เสียงคลื่นซัดสาดนะครับ นี่เรือประมงชายฝั่งของชาวบ้านนะครับเห็นไหมครับ นี่เรือใช้กันได้นะครับ เรือหาปลาหมึกครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ที่อำเภอสายบุรี มีหาดสวยๆ ทะเลใสๆมีสินค้า ดีๆนะครับอาหารพื้นเมือง ปลาเจบิลิอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับแล้วก็นี่ครับเรือประมง ชายฝั่งของพี่น้อง ที่ใช้ทำมาหากินครับพี่น้องมุสลิมที่นี่ ทุกคนอัธยาศัยดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางทีมงานศรัทธาสาธสาระบันเทิง จะนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านอย่างต่อเนื่องครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ